สวัสดีค่ะ วันนี้ยาจะพามาทำยำซีฟู๊ดกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา น้ำตาล ผงอร่อย หลังจากนั้นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยผักต่างๆนะคะ มีใบหอมเปรย์ มะเขือเทศ ต้นหอม พริกสด เห็ดขาว เห็ดหูหนูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลืมใส่น้ำมะนาวค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ชอบเปรี้ยวหวานเค็มก็เติมรสชาติเข้าไปนะคะ ปรุงรสชาติเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ ซีฟู้ดกันเลยค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่หอยลงไปก่อนนะคะ ใส่หอยปลาหมึกปู ปูม้านะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ราวท้องแซลมอนเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คนเบาๆตามด้วยผักชีต้นหอมโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค คนให้เข้ากันนะคะ เบาๆ หลังจากนั้นนะคะ เตรียมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ค่ะ ผักและซีฟู้ดต่างๆนะคะ ผ่านขั้นตอนการลวกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะพพยานะคะ ในช่วงกินไปขำไปวันนี้นะคะ อยากจะพามาชิมนะคะ ยำซีฟู้ดค่ะทุกคน กุ้งตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ วันนี้ใส่เห็ดนะคะ มีใส่เห็ดเห็ดขาวเห็ดหูหนูนะคะ ผักต่างๆค่ะ ชิมกันเลยค่ะ แซลมอนนะคะ วันนี้ยาใส่ เป็น ราวท้องแซลมอนค่ะทุกคน อืม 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 อร่อยจ้า ยังมีวิธีทำนะคะ เพื่อนๆเรามาทำดูกันได้นะคะ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ อืมปลาท้องแซลมอนค่ะ
สำหรับคลิปนี้ยาก็ต้องขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อน ยาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะ